โค้ชเอมม่า กุนซือ เมืองพลน้องใหม่ที่เลื่อนชั้นขึ้นมาด้วยสถิติไร้พ่ายเปิดรับผู้สนับสนุนสู้ศึกไทยแลนด์ลีก สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ วันที่ ยี่สิบ ตุลาคม หกสิบหก หลังจากเมืองพล วี ซี ภายใต้การนำทีมของ โค้ชเอมม่า อนุเชษฐ์ดำด้วงโรงคว้าแชมป์วอลเลย์บอลอาชีพโปรชาเลนจ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้สำเร็จทะยานขึ้นชั้นวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก สองพันยี่สิบสี่ ได้สำเร็จ พร้อมทำสถิติไม่เสียเซต ให้กับคู่แข่งตลอดทั้งการแข่งขัน ห้า เกมอีกด้วย ล่าสุด โค้ชเอมม่าได้ออกมาประกาศหาผู้สนับสนุนเพื่อหนุนทีมสู้ศึกไทยแลนด์ลีก สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ที่จะเริ่มเปิดฉากในช่วงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยระบุว่า ห้างร้าน หรือผลิตภัณฑ์ใดสนใจลงโลโก้แบรนด์ของท่านในชุดแข่งขันสโมสรวอลเลย์บอลเมืองพลในรายการวอลเลย์บอลอาชีพไทยแลนด์ลีก สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ โดยทางสโมสร เราจะประชาสัมพันธ์แบรนด์ของท่านตลอดฤดูกาลแข่งขัน ถ้าสนใจติดต่อสอบถามที่ Facebook โค้ชเอมม่าได้เลยนะคะทีมน้องใหม่ เมืองพล วี ซี สำหรับเมืองพล วี ซี เพิ่งส่งทีมเข้าแข่งขันในศึกโปรชาเลนจ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นครั้งแรก ก็สามารถเลื่อนขึ้นชั้นได้สำเร็จ โดยวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกครั้งที่ สิบเก้า ฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ จะเริ่มแข่งขันในวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก